แต้ว ณฐพรบวชเพื่อคุณพ่อค่ะ สาวแต้ว ณฐพรได้เปิดใจหลังละทางโลกเข้าปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถาน จากกรณีที่ข่าวนางเอกสาวสวยแต้ว ณฐพรเตมีรักได้ออกมาประกาศยอมรับว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มอย่างต้นอาร์ตค่ะ หลังคบหาดูใจกันมาถึง 14 ปี โดยให้เหตุผลที่ว่ามองภาพของอนาคตร่วมกันไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะล่าสุดนี้หลายๆท่านก็คงจะเห็นแหละค่ะว่าสาวแต้ว ณฐพรเธอได้หันหน้าเข้าธรรมะ นุ่งขาวห่มขาวพักผ่อนจิตใจให้สงบ หลังระยะหลังๆนี้เจอดราม่าเข้ามาแบบรัวๆล่าสุดสาวแต้ว ณฐพรก็ได้เปิดใจครั้งแรกค่ะ หลังจากละทางโลกเข้าปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถาน เนื่องจากคุณพ่อนั้นประสบอุบัติเหตุต้องเข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง CCU ผ่าตัดมา 5 ครั้งลุ้นอาการมาตลอด 10 กว่าวันคุณพ่อก็อาการดีขึ้นแต่ยังต้องอยู่ใน CCU อยู่ค่ะ ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อของสาวแต้วนั้นหายไวๆค่ะ